เดี๋ยวเอาละพี่
นะ สวัสดีครับผมแฟนเพจ lnwGadget ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา นี่ครับผม ของ ร้อนแรงแห่งปีครับ xiaomi Mi Drone ครับผม นะฮะก็ เราเพิ่งได้ของมาสดๆร้อนๆเลยนะครับยังไงแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการ unbox ดูข้างในครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเจ้าโดรนตัวนี้นะครับ พร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ นี่นะฮะตัวกล่องก็สวยงามครับผมดูแข็งแรงหรูหรานะครับ จะเริ่มแกะเลยนะครับผม
ใครมีคำถามก็
ก็ใครมีคำถามก็ ถามได้เลยนะครับผมสามารถ ทุกสิ่งทุกข้อที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับโดรนเครื่องนี้นะครับว่ามีคุณสมบัติพิเศษอย่างไรบ้างเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ รวมไปถึงโหมดการบินต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของราคาเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม แกะยังไง โอเคมาแล้วฮะ นี่เลยครับผม ว้าว นี่ครับ ตัวเป็นๆครับผม ที่รอกันมาเนิ่นนานนะฮะในที่สุดก็อยู่ในมือเราแล้วนะครับ เจ้า Mi Drone ของ xiaomi นะครับผม ก็นะฮะแบบนี้ฮะ ภายในกล่องนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวเครื่องหลักนะครับตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เบื้องต้นก็จะมีนี่ฮะ ตัวของกล้องนะครับผมนะตัวกล้องเขาจะมีอยู่2สเปคฮะเป็น 1080p แล้วก็เป็นกล้องตัวท็อปอีกตัวนึงคือถ่ายความละเอียด 4K นะครับผม ก็ตัวนี้ก็เป็น น่าจะเป็นตัว standard นะครับก็มาดูเรื่องกล้องเพิ่มเติมฮะ มาแล้วครับผม นี่ครับ เจ้ากล้อง ของ xiaomi Mi Drone นะฮะนี่ฮะ ตัวกันสั่นเขารู้สึกจะเป็นตัว3แกนนะครับผมนะฮะตัวนี้ก็ ถ่ายวิดีโอได้อย่างราบรื่นนะครับผม เพื่อนๆอย่าลืมครับใครมีคำถามก็สามารถโพสต์ถามได้เลยนะครับผมเราสามารถตอบคำถามให้ท่านได้ทุกคำถามนะครับที่ท่านอยากรู้นะฮะ นี่ครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ ตัวรีโมทก็จะคล้ายๆกับ โดรนนะครับ รุ่นยอดนิยมอย่าง DJI Phantom นะครับ ก็คือจะมีเสา Wi-Fi แล้วก็ตัวหนีบกับสมาร์ทโฟนตัวนี้นะฮะ นี่ครับคร่าวๆนะครับผม โอเค มีอะไรอีก อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่าขอแกะดูนิดนึงนะฮะ น่าจะเป็นคู่มือครับผมตัวนี้แกะยากครับ ผมกลัวฉีก ก็นี่ฮะประมาณ ก็เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันครับ ไหนๆก็ แกะมาดูแล้ว โอเค นี่นะฮะ เหมือนจะเป็นใบอะไรสักอย่างว่าเป็นภาษาจีนผมอ่านไม่ออกนะฮะ นี่ฮะอ๋อเป็นคู่มือนี่เองครับผม ก็เป็นในเรื่องของการประกอบนะฮะต่างๆนานานะฮะ การ setting นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในกล่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ สามารถศึกษาได้จากคู่มือนี้ได้นะครับ โอเค ไปกันต่อที่ ส่วนอื่นๆนะฮะ ในกล่องก็จะมีของมาให้หลายอย่างนะครับ อันนี้ครับผม คืออะไร สีแดงๆ นี่ฮะ เป็นตัวกันใบพัดนั่นเองนะครับผม ไม่รู้ผมเรียกถูกหรือเปล่านะฮะ ก็สามารถใส่ได้นะทั้ง4ด้านเลยนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ส่วนต่อไปนะครับ มาแล้วฮะ นี่เหมือนจะเป็นหัวใจหลักของเครื่องนะครับผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนแล้วกันครับ อ๋อไม่ใช่ฮะ ตัวนี้เป็น
น่าที่ชาร์จ
ที่ชาร์จครับผม มีที่ชาร์จแถมมาให้ด้วยนะครับ ภายในกล่องนะครับผม โอเค
เสียงเบาครับพี่ พูดดังหน่อยครับ
โอเคครับ แล้วก็ เสียงเบานะฮะ เดี๋ยวผม เพิ่ม volume เสียงอีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้เป็นสายชาร์จครับผม ต่อกับตัวนี้เลยนะฮะสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ของเจ้า Mi Drone นะครับ นะฮะ โอเค แล้วก็ นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับ อย่าทำหายนะครับสำคัญมากเลยตัวนี้นะครับผมเป็น CPU นะครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นแบตเตอรี่ด้วยหรือเปล่า นะฮะก็นี่นะฮะอยู่ในนี้แล้วก็เอามาใส่ตรงเครื่องนะครับ
ลองใส่เลยครับ
ก็นี่ ถูกด้านหรือเปล่า โอเค นี่ฮะ ตัวเครื่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ นี่เป็นแบบ
เบามาก
นี่เบามากครับผม แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปครับกรึบ
ปึ๊บโอเค
เรียบร้อยครับผม นี่ฮะ
ทางบ้านถามมาครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อราคานี่เซอร์ไพรส์จริงๆครับผม ราคานี่แจ้งไว้ก่อนเลยว่า ถูกกว่านะครับเจ้า DJI Phantom 3 นะครับรุ่น Advanced ด้วยซ้ำครับกว่าครึ่งราคาเลยฮะนะฮะ ก็ให้บอกราคาเลยไหม
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมฮะ ก็ ราคาเขาจะมีอยู่2 rate นะครับผมเนื่องจากว่าตัวกล้องที่ให้มาเนี่ยจะมี 2 ระดับนะครับก็คือตัวที่เป็นตัว Standard ตัวนี้ถ่าย 1080p นะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 15,000 นะฮะ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกสเปคหนึ่งนะครับผมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดครับ ต่างแค่กล้องเท่านั้นครับผมที่ถ่าย 4K ได้นะครับ ตัวนั้นจะอยู่ราวๆ 20,000 บาทครับผม นะฮะ นี่ฮะก็เป็นพวกใบพัดนะฮะของต่างๆนะฮะมีไขควงแถมมาให้ด้วยฮะมีประจงประแจนะครับที่ใช้ในการประกอบเจ้าโดรนตัวนี้นะครับผม
ใบพัดมากี่ชุดครับ กี่ใบ
ใบพัดมีให้ 2 ชุดครับผมนะฮะคือคุณไม่ต้องกลัวหักเลยนะฮะ บินชนต้นไม้นะครับติดเสาไฟฟ้านะครับผม ใบพัดหักเว้ยไม่ต้องกลัวฮะมีสำรองครับผม ชิวๆเลยครับ
ขายเมื่อไหร่ครับ
เบื้องต้นของจะนำเข้ามานะครับก็คือน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนนี้ ถึงประมาณช่วงต้นเดือนหน้านะครับสนใจยังไงก็ทักแชทจากทางร้านเข้ามาได้เลยนะครับ
ใช่ ติดตามหน้าเพจ
ติดตามหน้าเพจได้เลยครับจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้หรือเร็วนี้อาจจะมีรีวิวให้ชมด้วยนะครับในเรื่องของ การบินต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ ในกล่องหมดหรือยังเอ่ยหมดแล้วครับผมไม่มีอะไรนะอันนี้อะไรเอ่ย
สาย
สาย USB Cable Data นั่นเองฮะเอาไว้ต่อ ซิงค์นะกับกล้องก็คือใช้ดึงข้อมูลจากกล้องนะครับผม ก็หลักๆมีเท่านี้ครับผมมา ทวนนะครับผมอุปกรณ์ที่มีให้ในกล่องนะครับ ก็จะมี นี่ฮะตัวโดรนนะครับที่เป็นตัวหลักเลยแล้วก็ไอที่ผมใส่ไปเมื่อกี้นี้นะครับก็จะเป็นในตัว มันใหม่ครับผมถอดยังถอดไม่เป็นฮะ เป็นตัวนี้ฮะตัวที่ใส่ไปเมื่อกี้นี้นะฮะเป็นตัว CPU แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะฮะ แล้วก็ กล้องนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นที่ชาร์จนะครับผม ไปพัดให้2ชุดครับ นี่รีโมทครับผม สายเคเบิลนะครับไอสายของแบบสาย USB นะเอาไว้ดึงข้อมูลจากกล้องนะครับลงคอมพิวเตอร์ แล้วก็นี่สายชาร์จต่อเข้าไฟบ้านปกติ ก็เป็นแบบ สายชาร์จเป็น 2 หัวปกตินะครับผมนะใช้
ใช้ในไทยได้
ในไทยได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็น3ตาอะไรว่างี้หรือเปล่าไม่อะไรฮะเป็น 2 มาตรฐานบ้านเราเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผมก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ถ้าใส่ไว้สำหรับมือใหม่ก็ดีครับผมก็จะได้ป้องกันใบพัดด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ
ก็มาลองประกอบกันดีกว่านะครับ ก็ผมออกตัวกันเลยว่าประกอบไม่เป็นครับผม แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูครับ คิดว่าไม่ยากครับผม เมื่อกี้ลืมครับผม ลืมไปฮะว่า นี่ตรงนี้ก็คือขาตั้งของเขานะครับผม
ปลดล็อกแล้วลงมา
โอเค นี่ฮะปลดล็อก มันจะมีปุ่มล็อกข้างๆนี่ฮะ แล้วก็คุณดึงลงมาอย่างนี้เลย แล้วก็นี้ได้เลยครับ ส่วนตัวนี้แกะยากครับผม แกะไม่เป็นครับผม กลัวพัง แต่ว่า น่าจะมีวิธีแกะอยู่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนไม่เป็นไรครับเอาไว้ก่อนแล้วกัน
บีบแล้วดึง ไว้ก่อนครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัวเครื่องเลยนะครับ ส่วน
หนีบรีโมทลองหนีบดูครับเอามือถือที่มันหนีบดู
รีโมทครับผม รีโมทก็ รองรับหน้าจอได้หลายขนาดนะครับผมก็แท็บเล็ตก็สามารถใส่ได้นะครับผมไม่มีปัญหาครับ นี่ฮะ ชิวๆเลยครับผม โอเค
ถูกต้องครับอย่างนั้นเลยใช่
อย่างนี้เลยนะฮะ ก็นี่ฮะ ใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ว้าวสวยเลย
สวยเลยครับผม
นะครับหน้าจอกี่นิ้วครับ
นะฮะ ของผมเป็นหน้าจอ 5.5 ครับ
โอ้ก็ iPhone 6 Plus ก็น่าจะ ได้
iPhone 6 Plus ก็ใช้ได้นะครับ
Note 5
Note 5 สบายนะครับหรือสบายนะครับหรือเป็นพวกมือถือที่เป็นขนาด
ครับ S7 นะครับ
6 นิ้ว แล้วก็ 7 นิ้ว 8 นิ้วถึง iPad ได้ไหม
iPad ไม่แน่ใจ
iPad ไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวต้องลองดูอีกครั้งหนึ่งในตอนรีวิวนะครับ
ครับครบ100วิวแล้วสุดยอดเลยนะครับขนลุกเลย
นะ
ราคาอีกรอบหนึ่งครับราคาอีกรอบหนึ่ง
ราคามี2ราคาครับกับ2ราคานี่ก็คือว่าตามความละเอียดของกล้องที่ให้มาครับผม ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับต่างแค่กล้องผมบอกเลยคำเดียวว่าต่างแค่กล้องก็คือราคากล้องเป็นตัว standard 1080p เนี่ยอยู่ที่ 15,000 บาทไม่เกินนี้แน่นอนครับ ส่วนตัวที่ถ่าย 4K ได้นะครับก็คือว่าจะอยู่ที่ราคาประมาณ 20,000 บาทนะครับผม ก็ย้ำอีกทีนึงของใกล้จะมาแล้วนะครับผมเบื้องต้น รออยู่ที่ท่าเรือแล้วนะฮะก็ประมาณ สิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าครับผมนะฮะไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราประกอบกล้องกัน
ครับผมมาประกอบกันดีกว่าครับผม โอเคอันนี้บังแบบนี้ได้เนาะ
ได้ครับ
โอเค ตัวกล้องครับผมตัวกล้องเขาจะมีเมาส์ต่อตรงนี้นะฮะนี่มันจะเป็นขั้วทองแดงนะครับผมก็คือเราเอามาใส่ข้างใต้ตรงนี้นะครับ
อ๋อไอตัวนั้นเป็นเซ็นเซอร์อะไรครับพี่
ตัวไหนเอ่ย
เซ็นเซอร์ข้างใต้2รูครับพี่เรายังไม่ได้พูดถึงกัน2 รู
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัว2รูนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
คืออะไร
มันคือ Vision Position ล็อกตำแหน่งในอาคาร
อ๋อ
นะครับ
ล็อกตำแหน่งในอาคารนั่นเองนะฮะ
ครับ นะครับ
โอเคก็ เมื่อกี้ลืมพูดถึงการบิน
ครับบินไกลแค่ไหนครับ
เป็นแบบฟีเจอร์หรือเปล่าฮะได้2 กิโลเมตรครับผม
ใช่ 2 กิโลเมตร
นะฮะ2กิโลเมตรนี่คือทั้ง ทางราบแล้วก็ แบ
แบบดิ่งประมาณ200 เมตร
บดิ่งประมาณ200เมตรนะฮะแล้วก็แบบสูงได้ประมาณ
ใช่ ไม่สูงสูง200
อ๋อ
ไกล2 กิโล
โอเค จัดไปครับ
นะครับทวนอีกรอบหนึ่งครับพี่
บินสูง
200
200เมตร
ครับ
นะฮะส่วนระยะ การบินก็อยู่ที่ประมาณ2กิโลเมตรครับผม โอเคก็คือสามารถบินลาดตระเวนได้นะครับ
บินยากไหมครับ
เบื้องต้นบินง่ายมากเลยครับผมเท่าที่ดูผมยังไม่เคยใช้นะแต่ว่า ก่อนที่จะมาได้จับตัวนี้คือดูรีวิวมาพอสมควรนะครับก็คือทางที่ประเทศจีนเขาได้มีการทดสอบการบินก็คือว่าการบินนี่ไม่ง่ายไม่ยากเลยครับผมเด็กๆก็บินได้สบายเลยฮะ เบื้องต้นมีระบบ support หลายอย่างในเรื่องของ GPS นะครับผมwaypoint นะครับแล้วก็การบินในลักษณะ เรียกได้ว่า ถ้ามีหลุดสัญญาณหรือว่าหลุดสัญญาณจากรีโมทเนี่ยก็คือตัวเครื่องจะบินกลับมาเองนะครับผมณจุดที่เราบินขึ้นเลยนะครับก็ ถ้าท่านไหนเคยเล่นโดรนตัวที่เป็นนะครับ ส่วนการประกอบกล้องนี่ ผม ประกอบยังไง
ปลดล็อกก่อนพี่
โอเค มันจะมีปลดล็อกตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่ครับผมนี่เลยฮะ
อ่า
ปลดปุ๊บเนี่ยมันก็จะอ้ามาอย่างนี้เลยนี่ฮะ
สดสดพร้อมกันเลยครับเหมือนแกะ
นี่เลย ก็
เป็นเพื่อนกันเลย
ข้อควรระวังคือก็นี่ฮะระวังหาย
<laughs>
นี่ครับ หาถุงอะไรมาใส่หรือว่าใส่กระเป๋ากางเกงได้เลยครับผมก็อย่าทำหายแล้วกันฮะเป็นห่วงครับผม นี่ฮะใส่กล้องเข้าไปได้เลยครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวต่อนะครับ โอ้ยง่ายมากๆเลย
แค่นี้ ง่ายมาก
ครับผมจริงๆฮะ
อ่า
แตะเข้าไปติดเลยครับผมนี่ฮะ
ว้าว
โอ้
เดี๋ยวลองเปิดเครื่องจ้ะเปิดเครื่องกันดู
ชิวๆเลย ชิวๆเลยครับผมนะฮะ
กดปล่อยแล้วก็กดค้าง2 วิ
โอเค
ปล่อยก่อนแล้วก็กดค้าง2 วิ
กด
ได้ไหม
มาไหม
มาเดี๋ยวผมทำให้ดู
โอเค อ๋อมาแล้วหรือเปล่า
ไม่กดให้ไฟมันติดครับพี่
อย่างนี้ใช่ไหม
กดปุ๊บทีหนึ่งแล้วก็กดปล่อยพี่ปล่อยแล้วก็กดค้าง2 วิครับ ได้ไหม ปล่อยไม่เป็น ใช่ครับพี่อย่างนั้นแหละ ถูกต้องครับปล่อยเลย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 
โอเค นี่เลยฮะนี่เลยฮะ
ว้าว
โอ้ยเกือบหน้าแตกครับผม
เกือบแล้วครับเกือบแล้วครับ
นี่ครับ มาแล้วนะฮะ
เป็นมุกครับจริงๆจริงๆคือไม่ได้จริงๆนะครับ
มันเป็นมุกครับผม จริงๆเป็นมุกฮะ โอเค นี่โอเคก็ตัว
เดี๋ยวกล้องมันกำลังทำงานนะครับลองโชว์ดูครับกล้องกำลังทำงาน
นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับผม
ครับ
ลักษณะคือเหมือนเป็นการ
calibrate เช็คเอง
calibrate ใช่ครับตัวของ
ลองโยกดูหน่อยครับว่ากล้องทำงาน
การสั่นนี่ฮะนี่ฮะ
โอ้นิ่งมากครับนิ่งมากๆกล้องอยู่ตรงกลางเกือบตลอด
นิ่มมากครับผม นี่ฮะ
นะครับ ลองโยกช้าๆให้เพื่อนดูนะครับโยกช้าๆ
นี่
ครับจะเห็นว่า
เห็นไหม
กล้องอยู่ตรงกลางตลอดเลยใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ ก็การสั่นก็เป็น3แกนนะครับผมไว้ใจได้เลยในเรื่องของความนิ่มนะครับ นี่ฮะ อยากจะลองบินวันนี้จริงๆแต่ว่าเนื่องจากมันมืดแล้วนะฮะก็อาจจะ นี่ฮะนี่ สวยงามครับผมนักนัง โอเค ล่ะส่วนอื่นครับก็รีโมทใบพัดแล้วกันฮะการขั้นตอนการใส่ใบพัดนะครับ ตัวใบพัด นิดนึงครับเนื่องจากว่า ระบบการบินเนี่ยมันจะเป็นการแยกใบพัดในการบินนะครับผมตัวของใบพัดเนี่ยเขาจะมีสีให้อยู่นะฮะก็คือเขาเรียกว่าไงดี เป็นสีแยกประเภทใบพัดนะครับเนื่องจากว่าบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่รู้แล้วก็ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยบางทีมันบินไม่ขึ้นนะฮะต้องดูด้วยว่าตรงสีหรือเปล่าซึ่งผมจะให้ดูนะฮะ เอาง่ายๆก่อนแล้วกันมันมี2สีครับ
มันจะมี mark ด้วยนะครับพี่ C R P
มี mark ไว้ให้ด้วยใช่โอเคมีสีเทากับสีแดงนะครับผมตัวนี้นะฮะนี่ฮะ แล้วมันสำคัญยังไงก็คือจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรฮะ เขามี นี่ฮะบอกไว้ให้เลยว่าสีเทาติดตรงไหนสีแดงติดตรงไหนนะครับก็แค่นี้เองนะครับก็คุณก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะลองใส่ดูนะฮะ
แบตเต็มบินได้นานกี่นาทีครับ
ตัวแบตใช่ไหมครับได้ประมาณ25นาที นะฮะประมาณ25นาทีก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับผมระยะ25นาทีนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะครับเกือบครึ่งชั่วโมงครับ นะฮะ นี่ฮะใส่ใบพัดก็ชิวๆเลยครับผมไม่มีอะไร
หมุนไปทางไหนครับดูยังไง
มันจะมี นี่ฮะมันจะมีอันนี้ บอกไว้อยู่ว่าต้องหมุนไปทางไหนอะไรมันยังไงประมาณนี้ครับ ไม่รู้ผมใส่ถูกหรือเปล่านะ ก็หมุนจนสุดแล้วครับผมจนรู้สึกว่ามันแน่นนะฮะ
คร่าวๆก่อนก็ได้ครับ
คร่าวๆโอเคฮะโอเค นี่นะฮะ อ่ะโอเคคร่าวๆก่อนละกันครับผมดูเราจะได้ดู
อ๋อหล่อนะครับเนี่ย
หล่อมากเลยครับผมจริงๆดูล้ำสมัยมากเลยนะครับ นี่ฮะ ก็ น้ำหนักเบาครับผมเบาแบบเบาเวอร์ฮะผมยังอึ้งเลย
บินนานนี่น่าจะน้ำหนักเบา
ใช่ครับเนื่องจากว่าน้ำหนักเขาเบาแล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยค่อนข้าง
น่าจะน้ำหนักเบา เบามาก
หนาเหนียวพอสมควรฮะดูจาก เนี่ยแบบ
แข็งแรง
แข็งแรงใช่ฮะดู body นี่แบบ มัน กับเทียบกับราคาที่มันเกินราคาไปเยอะเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า xiaomi เขาได้กำไรตรงไหนนะฮะ ดีจริงฮะอยากให้มาลองครับผมนี่ฮะ ก็ ตัวนี้ อันนี้ก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่มันก็อาจจะดู
ต้องใช้ไขควงที่ให้มา
ใช่ไขควงจะมีไขควงมีน็อตให้อยู่ในชุด ในกล่องเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยว เอาไว้คร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ ปิดแล้วเหรอ
ใช่
โอเคก็ยังไงอย่าลืมนะครับก็สนใจยังไงก็สามารถที่จะติดตามข่าวสารได้ที่หน้าเพจนะครับผมของทางเราได้เลยนะครับ ก็ ของเหมือนที่บอกครับจะมาประมาณช่วงสิ้นเดือนนี้ถึงต้นเดือนหน้าครับผมนะไม่นานเลยครับก็อย่างไรแล้วอยากเป็นเจ้าของก่อนใครในประเทศไทยครับผมที่นี่ที่แรกเลยครับ LNW Gadget ครับผมขอบคุณมากครับ